การขับรถ เรื่อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถ EP สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนที่ สามร้อยสามสิบเก้า เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถ หน้าที่ความรับผิดชอบที่ผู้ใช้รถต้องพึงปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถยนต์และป้องกันมลภาวะจำเป็นต้องมีการตรวจสอบและบำรุงรักษารถโดยผู้ใช้รถ ประเภทของการตรวจสอบและบำรุงรักษารถ การตรวจสอบและบำรุงรักษาเป็นประจำ รถที่ใช้งานปกติจะต้องได้รับการตรวจสภาพตามลักษณะการใช้งานจริง สิ่งที่ตรวจสอบก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าสามารถทำได้ตัวเอง ได้แก่ การตรวจเช็คก่อนออกเดินทางไกล การล้างรถ การเติมน้ำมัน เหล่านี้เป็นเรื่องที่ปฏิบัติอย่างเหมาะสม ตัวอย่างหัวข้อที่ต้องตรวจสอบเป็นระยะ แรงดันลมยาง รอยฉีกที่ยางเบรก แบตเตอรี่ ปริมาณน้ำในหัวฉีดน้ำมันปัดฝุ่น น้ำมันเครื่อง ปริมาณน้ำหล่อเย็น การทำงานของระบบเครื่องยนต์ เบรก และวงจรไฟ การตรวจสอบและการบำรุงรักษาเป็นระยะ เมื่อพิจารณาถึงความปลอดภัยป้องกันภาวะที่จะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุร้ายแรง จำเป็นต้องนำรถเข้ารับการตรวจสอบและบำรุงที่ศูนย์บริการตามระยะเวลาที่กำหนด อะไหล่รถที่ต้องเปลี่ยนตามระยะ น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็นตามระยะที่กำหนด ตัวอย่างระยะเวลาการเปลี่ยนอะไหล่น้ำมันเครื่อง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคู่มือการใช้รถ อันนี้เป็นตารางตัวอย่าง เพื่อการใช้งานปลอดภัยจำเป็นต้องทำการบำรุงรักษาชิ้นส่วนที่สึกหรอ เช่น ผ้าเบรก ผ้าเบรกและยาง ต้องทำการตรวจเช็คสายพานและอะไหล่ที่เป็นยางและเปลี่ยนใหม่อย่างสม่ำเสมอ